เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับอันนี้นักศึกษาคู่รักเกิดทะเลาะกันแล้วก็มีปากมีเสียงก่อนที่จะพลัดตกลงไปในฝายน้ำล้นนะครับล่าสุดครับเจ้าหน้าที่เนี่ยพบร่างของฝ่ายหญิงนะครับจมน้ำเสียชีวิตแล้วนะครับส่วนฝ่ายชายเนี่ยยังหาร่างไม่เจอนะครับเพราะว่าเนื่องจากกระแสน้ำเนี่ยมันเชี่ยวกราดครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับจากกรณีที่ชาวบ้านเนี่ยมาพบรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่บริเวณข้างฝายน้ำล้นปอแดงในตำบลหนองโพโบดนะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์คาดว่าเจ้าของรถเนี่ยน่าจะตกลงไปในฝายน้ำล้นจนกระทั่งแม่ของหนุ่มนะครับอายุ 17 ปี ซึ่งเรียนอยู่ในชั้นระดับนะครับปวช ชั้นปีที่ 1 ของวิทยาลัยเทคนิคนางรองและก็แม่ของสาวนะครับอายุ 20 ปีเรียนอยู่ในระดับชั้นนะครับปวช ชั้นปีที่ 3 ในมหาวิทยาลัยเดียวกันกับฝ่ายชายเพราะว่าญาติเนี่ยได้มีการติดตามแล้วก็หาไม่เจอนะครับจนกระทั่งยืนยันว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเนี่ยเป็นของลูกชายซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักกันแล้วก็มีปากมีเสียงจนกระทั่งทะเลาะกันจนเมื่อช่วงเวลากลางดึกของวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาคาดว่าทั้งคู่เนี่ยนะตกลงไปในฝายน้ำล้นดังกล่าวก่อนที่จะมีการค้นหาตลอดทั้งวันเลยทีเดียวความคืบหน้าล่าสุดครับเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณฝายน้ำล้นก็พบว่าทั้งสองคนเนี่ยมีการทะเลาะกันจริงโดยฝ่ายชายเนี่ยมีการเดินนำหน้าลักษณะเกี้ยวกาดนะครับแล้วก็ชี้หน้าฝ่ายหญิงนะครับก่อนที่จะเดินหายลงไปในน้ำนะครับจากนั้นครับฝ่ายหญิงเนี่ยก็คงจะวิ่งไปเข้าไปทำการประคองแต่เลือดหรือว่าไม่ก็จะห้ามนะครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยลื่นลงไปในฝายน้ำล้นซึ่งมีความเชี่ยวกราดอยู่ตอนนั้นนะครับจากนั้นแหมก็บอกว่าเป็นการค้นหาตลอดทั้งวันเลยจนกระทั่งสุดท้ายสามารถพบร่างของหญิงสาวนะครับแล้วเมื่อเวลาประมาณสัก 15:10 น.ที่ผ่านมาก็นำศพเนี่ยส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลนางรองนั่นเองนะครับส่วนทางด้านพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยดังกล่าวเนี่ยได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่าตนเองเนี่ยนะครับได้ลูกสาวเนี่ยตอนยังเล็กๆเนี่ยตนเองได้ฝันว่ามีคนเนี่ยมาขอเอาชีวิตของลูกสาวคืนแต่ก็เลยต้องพาลูกเนี่ยไปทำบุญทุกวันพระเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็บอกกับลูกสาวคนโตว่าอย่างนี้ครับว่าอย่าลืมไปทำบุญนะครับแม่ลูกก็บอกว่าอีก7วันก็ตายแล้วนะครับก็เหตุการณ์ดังกล่าวก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับของครอบครัวนี้ด้วยครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
เสียชีวิตใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นน้องผู้หญิงเนาะ
ครับ
ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ย มีลางสังหรณ์บอกเหตุอะไรไหมครับ
ก็ ตั้งแต่เด็กเขาเลี้ยงยากอยู่แล้วครับ เขาเลี้ยงยากมาตั้งแต่6 เดือนเขาว่าจะมาเอา แม่เขาก็ไม่ให้ ก็ขยันทำบุญเอา
6 เดือนเขาจะมาเอา
ครับช่วง6 เดือน6
กลับคืน
เดือนแรกเกิด แล้วก็ต่อมาก็ผมมาฝัน6 ปี
ครับผม
6 ปีเขาจะเอาผมก็ไม่ให้
อ๋อ
ก็ไปหาหลวงพ่อจรัญ
ครับผม
ช่วงหลวงพ่อจรัญแกยังไม่มรณภาพ
ครับ
ยังมีชีวิตอยู่ ต่อมาก็ล่าสุดนี่ ขับรถเก๋งชนรถกระบะก็บาดเจ็บ
ครับผม ครับผม
เขาก็บอกว่าพ่อลูกอีก7 วันลูกจะตายแล้ว
บอกล่าสุดนี่เลยใช่ไหมครับ
ครับล่าสุดเลย
บอกว่าไงครับ
4-5 วันหลังนี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าลูกจะตายแล้วอยู่ได้แค่7
บอก
วัน
อยู่ได้อีก7 วันจะตายแล้ว
ครับ ครับ
ตั้งแต่วันที่เขาพูดจนถึงวันนี้อยู่วันละครับ
ก็น่าจะครบอาทิตย์พอดีครับ
ให้ ครบ7 วันพอดีวันนี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อ
ต้องมาดูวันที่ผมลงมาจากกรุงเทพ
เขาเป็นคนบอกพ่อเอง
ครับ
บอกว่าจะอยู่ได้อีก7 วัน
ครับผมก็เลยบอกว่าให้ลูกไปทำบุญตักบาตร
จะตายแล้ว ครับผม
ทำบุญใส่บาตรสะเดาะเคราะห์
ครับผม
เขาก็ไม่รู้ทำไม่ทำก็ไม่รู้เพราะว่าเขาโตแล้วเขาก็บอกได้แค่นั้น
ครับผม
เพราะว่าพ่อทำให้ไม่ได้ก่อนที่จะมาก็พาลูกไปทำบุญอยู่
ครับผม
แต่ก็ทำแบบเร่งรีบไม่ได้ทำบุญตักบาตรใส่บาตรก่อนเพื่อนเลย
ครับผม
หาข้าวไว้ให้พระแล้วก็มาเลยเพราะว่าต้องรีบลูกพาลูกมาโรงเรียน
ครับผม
หลังจากที่ส่งลูกที่นางรองเสร็จตอนเย็นปุ๊บผมก็กลับกรุงเทพเหมือนเดิมทำงานต่อ
ครับผม
ทำงานได้สัก วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 4 ที่ 5ก็ได้รับข่าวก็มาเลย
ครับผม ครับผม
กลับมาเลย
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณพ่อ
ครับ
ครับผม
าย
รถอะไรฮะ
ตอนมอไซค์
มอเตอร์ไซค์
ค่ะ แต่ไม่เห็นตัวคนก็พากันหาตัวคนว่าตัวคนไปไหน
ครับ
เลยเราก็เลยเข้าใจว่าจะตกน้ำหรือเปล่าอย่างนี้นะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ แล้วรู้จักน้องผู้หญิงไหมฮะ
รู้เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
ค่ะเป็นแฟนกันกับลูกชาย มาด้วยกันทั้งคู่นะคะ
อ่า ครับเขาเป็นแฟนกันนานยังฮะ
ได้ประมาณเกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วนะ
ค่ะ
ฮะ
นะครับ ก็ได้รับแจ้งนะครับ เมื่อตอนประมาณสัก7 โมงนะครับว่า มีคน สูญหายนะครับ ตรงฝายบัวแดงนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนะครับ มีคู่รัก ซึ่งมาคุยกันอยู่ตรงนี้แล้วอาจจะมีเรื่องปากเสียงทะเลาะวิวาท นะครับ ประมาณสัก 4-5 ทุ่ม แม่ก็ยังโทรติดต่อลูกได้อยู่
อ๋อ
นะครับ และหลังจากนั้นก็หายไป ซึ่งตอนเช้าคนก็ผ่านไปมาเห็นรถจอด มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่1คัน มีรองเท้าอยู่2คู่แล้วก็กระเป๋า มีโทรศัพท์ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ระหว่างการสันนิษฐานว่าน่าจะ ตกไปที่ฝาย บัวแดง แต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ เตรียมลง
นะครับก็ขอให้พบร่างนะครับหนุ่มวัย 17 ปีนะครับที่พลัดตกไปในฝายน้ำล้นนะครับให้เจอร่างไวๆนะครับ